ไปสามขวดนี่เยอะนิดนิดก็ไม่เป็นไรหรอกแหม
ไม่ได้ ผัดกับข้าว
ตู้มันหักหักก็ไม่เป็นไรหรอกก็จะได้รู้ว่าตอนหลังจะได้ลดปริมาณลงอ่าร้องถ้าไม่มีร้องยังกระโดนอะไรตัวอะไรต่อยอย่างนั้นนะ
ไอ้รอในกินเนี่ย มันยังไม่ร้อนเลยมันในนั่นมันยังกระเด้งกระเด้งกระเด้ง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 อะรอร้อนหน่อย
แล้วก็น่าจะต้องรอตอนเที่ยง
เออเที่ยงกับเที่ยง
ร้องยังไงตะเข็บร้องตะเข็บตะกัดอย่างนั้นเนี่ย
เดี๋ยวโดนเทศ
อ้าวหนูแม่หนูสอนมาประหยัดอะหนูก็ต้องทำแบบประหยัด
โอ้ยพอเถอะอย่าไปเชื่อมากเลยไปสมัยนั้นกับสมัยนี้น้ำมันราคามันเหมือนกันเนอะ
ใช่ได้เลยปะเนี่ย
ใส่ได้เลย
ห่างเหิงขาดมาแล้ว
หยิบสิ
น้ำมันก้อนสมัยก่อนคุกคุกใส่ตู้เย็นบอกว่าไม่เคยใส่
ว่า นี่หม้อทำอะไรเนี่ย
หม้อไว้ตักน้ำมาใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวไอ้ไอ้แชมป์ไม่ไม่ให้ตักนุ่มอะไม่ไม่ดี
ที่ไหนได้ พอเข้าตู้เย็นทีแข็งเป๊กเลย
เดี๋ยวเขาเข้าใจว่าตักน้ำล้างชามไม่ใช่
อ๋อแล้วเลื่อนเลื่อนไปทางนู้นหน่อยเลยได้ปะ
ไม่ได้ เพราะว่า
ไม่ได้